สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต๊ะชนบทมาแล้วเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีแดดดีซักผ้า มาทำไมมาทำไมยายจะพาเพื่อนๆไป ไปขุด <laughs> ไปงัด ไปขุด ไปแงะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟันสิงโต วันนี้จริงๆแล้วยายว่าจะแกงอ่อม จะแกงอ่อมใส่เอ่อ ใส่นกกระทา จะแกงอ่อมฟันสิงโตใส่นกกระทา พอดียายลงไปหานก ไปเจอ ไปเจอปลาตัวหนึ่งเล็กๆ ที่ยายว่าอยากกินต้มปลานะอืม ก็เลยวันนี้ขอ ขอเป็น ขอเป็นต้มปลาก่อน ดูข้างหลังเห็นดอกไหม เออเนาะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะพาแกงต้มปลาก่อน เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวจะพาอ่อมเนาะ แม่ยายเขาตั้งกล้องก่อน วันนี้กับเมื่อวานอากาศแตกต่างกันมากเลยเนาะ เดี๋ยวยายจะขอเป็น มันงัดไม่ได้อะเพื่อนๆ มันต้องใช้ไอ้ตัวใหญ่ๆเสียบลงไปแล้วก็งัดนะรากมันนะ เห็นไหมเนี่ย มันขยายพันธุ์เร็วมากเลย มันขยายพันธุ์เร็วมากเลยเห็นไหม ดอกมัน มันก็ปลิวไปเรื่อยแหละ ปลิวไป เนี่ยดีนะ บ้านยายหญ้าเยอะ ถ้าหญ้าไม่เยอะนะ ถ้าหญ้าไม่เยอะนะ ขยายพันธุ์ไปเร็วมากเลย เนาะ มันเป็นวัชพืช ยายเอาต้นที่มันยังไม่ออกดอก ต้นที่มันยังไม่ออกดอก นะ ออกดอกแล้วไม่เอา นะ ไปดูที่อื่นต่อ ไปดูที่อื่นต่อ นะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่า มันจะได้เห็นสวยๆงามๆ เห็นไหม กลับกล้องให้ดู ยายจะหา ยายจะหาต้นที่ว่ามัน อ่อนๆ ยังไม่ออกดอก เดี๋ยวแถวนี้ไม่เอาหรอก เดี๋ยวไปหาดูที่อื่น ตรงที่มันยังไม่ออกดอกนะ นะครับ เก็บผักติ้วก่อน นะ ไปหาเอาผักติ้วก่อน ต้ม ต้มปลา ต้มแซ่บๆ นี่ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง ต้มใส่ผักนี้ให้มันเสร็จเปรี้ยวๆนะ สดน้ำ อากาศเย็นๆเนาะ นี่นี่นี่ ดู เอาที่อ่อนๆ เอาที่มันอ่อนๆ เอาไป เยอะแยะนี่ เก็บได้สบายเลยไม่มีแกะปีนี้ <laughs> บ่ต้องย่านแกะขี้แกะเยี่ยวใส่ เฮ้ยอะไรปิดปิด เฮ้ยตกใจหมด นึกว่าตำรวจมา <laughs> ตอนเก็บ ตอนเก็บอะไรนะ ตอนเก็บกระเทียมป่า ถ้าเป็นตอนเก็บกระเทียมป่าก็ตกใจสิ ผักติ้วนี่นี่ติ้วนี่ นี่ แก่แล้วมั้งเนี่ยฮะแก่ยัง เดี๋ยวจะเอาใบมัน เอาใบมัน ฟันสิงโตยังไม่ได้เลย ได้ผักติ้วก่อนละ เอ้ย เอาใบมัน ไปไปต่อ ไปดูข้างหลังนู่นฟันสิงโต เยอะแค่ไหนแล้วนี่ ยิ่งเห็นก็ยิ่งเก็บเอ้ยนี่อ่อนๆนี่ พอเก็บแล้วก็เปรี้ยวปากเด้ ทำอะไรกินเนาะนี่ จิ้มพริกเกลือบ่ <laughs> ยิ่งเก็บ อืม ไปไปดูข้างหลังนู่นฟันสิงโตแถวนี้ไม่เอาหรอกนี่เห็นไหมเหลืองอารามงามแท้ นี่ แดดออกมันก็บาน แดด ไม่เห็นเลยนะแถวนี้ยายอยากได้ต้นที่มันมัน ยังไม่ออกดอกนะ ถ้าไม่มีก็ต้องกลับไปแถวโน้นแหละ อุ้ยหนาว ใส่เสื้อมาบางๆอ้าพรุนนี่พรุน พรุนออกดอกข้างเดียวยี่ยายว่าเกี่ยวกับลูกเห็บนั่นแหละเห็นไหมด้านอีกด้านเนี่ย ด้านนี้มันไม่ออกดอกเลยมันเจอลูกเห็บเนาะ นี่มันมาออกด้านนี้เห็นไหม นี่พรุน เห็นไหม ออกดอกเยอะอยู่พรุน นี่เดี๋ยววันนี้ถ้ายายว่างยายจะพาเพื่อนๆมาขุด มาขุด ไปปลูกข้างนอกเนาะนี่มันเริ่มเหี่ยวหมดแล้ว ดอกไม้เดี๋ยวจะพามาขุด ไปปลูกข้างนอก นี่ไงฟันสิงโต ไม่มีแล้วไปกลับกลับกลับ หาอ่อนๆนะนะ มันไม่มี ไม่มีอ่อนๆก็เอาแก่ๆก็ได้วะ อ่อนๆมันคงไม่มีแล้วแหละเพื่อนๆเอ้ย อ่อนๆมันคงไม่มีแล้วแหละ ยายเด็ดดอกแก่ทิ้ง เนาะ เอาไปต้ม อ่อนๆคง ไม่ได้หรอกรากได้แต่ใบเอา มันแก่แล้วนี่มันไม่ค่อยอร่อยนี่แบบนี้กำลังอร่อยนี่แบบนี้ แบบนี้กำลังอร่อย เนาะ นี่อีกอันหนึ่งนี่อันหนึ่ง เอาอันนี้อันหนึ่ง เออพอแล้วแหละ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอ่ออะไรนะปลามันตัวเล็กนิดเดียวปลาตัวหนึ่งเล็กนิดเดียวทำสักถ้วยหนึ่งอะ เนาะ ต้มพอความอยากกิน ถ้วยเดียว นี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำ ต้มไปเหลือแค่ไหน เลือกเลือกเอาอันอ่อน เยอะแยะ เนาะ เห็นกันหรือเปล่าวะ <laughs> เยอะแยะ บ้านยายตานะ เดี๋ยวยายไปเลือกเอาอีกไปเลือกเอาแบบตัวอ่อน ไปได้แล้วแหละ <laughs> ไป โอ้ยหนาว ไปไปไป โอ้ยหนาวเหมือนกัน ไปวันนี้พาเดิน เดินกลับ โชว์หน้าคนหน่อย เดินกลับ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้โชว์หน้าคน <laughs> โชว์แต่สวน วันนี้โชว์หน้าคนหน่อยกลัวลืม กลัวลืม <laughs> กลัวลืมหน้าสวยๆของยายตา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังว่างอยู่เดี๋ยวจะพามา เดี๋ยวยายมันสะท้อนแสงค่ะต้องต้องอย่างนี้นะ เดี๋ยวยายจะพาไปเอ่อ มาเก็บไอ้ฟันสิงโตทำน้ำผึ้ง นะ หอมหอม อันนี้ปรุนสีเหลือง หอม หอมมากเลย ผึ้งเต็มเลย เห็นยายไหม เห็นยายไหมยายไม่เห็นตัวเองหรอกเนี่ย แดดมันส่อง เออ เมื่อวานมาไม่มีผึ้งเลยโอ้ตรงนี้สวยแท้อยากถ่ายรูปเด้ถ่ายยังไงล่ะรูป <laughs> นะเดี๋ยวยายบอกว่าเดี๋ยวยายจะมาพาจะลืมอีกไหมเนาะเนี่ยดอกไม้บางอย่างมันก็ร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวจะพามาถ่าย ดอกไม้ใกล้ๆให้ดู ไปกลับกลับกลับ โอ้ยผิดผิดผิดไหนล่ะมันไหนล่ะ อากาศร้อนๆไปเปิด ไปเปิดผักเราไหม เนี่ยไปดูผักก่อน ไหนๆก็มาเลยดูนะดูในพื้นนะ โอ้ยอยากให้เห็นจริงๆแท้เพื่อนๆนะ ดูข้างล่างนะฟันสิงโต ไหนล่ะบอกว่าฝนตกเมื่อวานแห้งหมดแล้ว เนี่ยดูผักแป๊บหนึ่งก่อน ไหนๆก็มาแล้ว เปิดผักหน่อย เปิดผักให้เขาโดนแสงแดดหน่อย เปิดให้เขาโดนแสงแดดหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวมาค่อยมาปิดใหม่ นะ เดี๋ยวค่อยมาปิดใหม่ รอดอยู่เว้ย รอดอยู่เว้ย เนอะ ไม่ ไม่ตายไม่ตาย หน่อไม้ฝรั่งยายที่ อันที่โผล่มาไอ้นั่นหมด อันที่โผล่มา ช้ำหมดอันที่โผล่มาช้ำหมด นี่ นี่ เรดิตมันก็ไม่เจริญเติบโตเนาะเพราะมันหนาว มันหนาวมันก็ไม่เจริญเติบโต เดี๋ยวเย็นนี้ยายมารดน้ำอีก หน่อไม้ฝรั่ง เห็นไหมนี่ ยายตัดออกไปบ้างแล้วนะนี่อันนี้ก็นี่ นี่ มันหนาวอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เนาะ ไป กลับบ้านก่อน หากินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนี่ยผักพวกนี้มันก็ไม่เจริญเติบโตหรอกเพื่อนๆมันหนาว เดี๋ยวรอให้แดดมันร้อนก่อนเดี๋ยวมันจะโพดพลาดพลืบให้ดู เนาะ ไป กลับบ้านกัน ไปดู นี่สตรอเบอรี่เริ่มเห็นแล้วเห็นไหม เขียวๆแล้ว ยังไม่เคยรดน้ำเลยนะเนี่ยยังไม่เคยรดน้ำเลยเดี๋ยวเย็นนี้ถ้ายายขยันยายจะมารด นะ พาลุยดง พาลุยดงดอก ดอกอะไรนะ เห็นไหมมันก็ขยาย เม็ดมันเล็กๆฝันสิงโตเม็ดมันเล็กมากเลย เม็ดเล็กเท่าเม็ดแมงแมงลักแหละแล้วมันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีแบบว่าสำลีนะปลายเม็ดมัน มันก็ปลิวไปเรื่อยเลยนะมันปลิวไปไกลมากเลยนะไอตัวนี้นะ เนาะถ้าใครเคยเห็นคลิปเก่าๆของยายเดี๋ยวมันเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน ยายจะถ่ายให้ดูใหม่ มันก็จะปลิวไปเรื่อยโอ้ปลิวไปได้ไกลมากเลยเห็นไหม แล้วก็ มัน เห็นไหมด้านโน้นน่ะ หลังรั้วยายด้านโน้นน่ะไม่มีเลยเขาฉีดยา เนาะ ถ้าไม่ฉีดยานะเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย พวกแกะพวกอะไรมันไม่ค่อยชอบกินวัวอะไรเนี่ยไม่ค่อยชอบกิน กินแต่พวกกระต่ายอะไรเงี้ยกระต่ายมันกินไม่หมดหรอกเห็นไหมนี่นี่นี่ ใน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันทั้งนั้นเลยนี่ เพื่อนๆ มันมาขึ้นเห็นไหมนี่ ออกดอกเต็มเลย เนาะ ยาวแค่ไหนแล้วคลิปยายเนาะแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวต้มเดี๋ยวค่อยต้มกันเดี๋ยวพาต้มกินต่างหากเนาะ นี่อันนี้ยายก็เริ่มออกดอกแล้วนี่เริ่มบานแล้ว เห็นไหมยายชอบอย่างนี้เลยอะไรที่มันปลูกง่ายๆเนาะ ไม่ต้องดูแลมาก ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึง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  ไหนล่ะ สแตดแดดส่องมองไม่เห็นอยู่ตรงไหนไรที่กด